If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ก นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
โยงทีมปืนใหญ่พิจารณายืมตัวนักเตะอย่างเบนเซม่าสื่ออังกฤษออกมารายงานว่าทีมปืนใหญ่กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยืมตัวนักเตะอย่างเบนเซม่าในช่วงเดือนนี้กองหน้าชาวฝรั่งเศสมีปัญหาในทีมอัลอิติฮัดตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากสื่อของซาอุรายงานข่าวว่านักเตะนี้การฝึกซ้อมและเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดแม้กระแสข่าวบางรายออกมาระบุว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันของนักเตะและผู้จัดการทีมเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมามาเซโลกายาโดตัดชื่อกองหน้าวัย สามสิบหก ปีออกจากการซ้อมส่งผลให้ทีมทอล์กรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าทีมปืนใหญ่กำลังหารือเป็นการภายในถึงโอกาสในการยืมตัวนักเตะอย่างเบนเซม่าในช่วงเดือนนี้เพราะทีมปืนใหญ่มีปัญหาตำแหน่งแนวรุกอย่างไรก็ตามทุกอย่างในตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาแต่สื่ออังกฤษเสริมว่ามีความเป็นไปได้ที่ทีมปืนใหญ่จะลองติดต่อสอบถามไปยังทีมอัลอิติฮัดรวมถึงตัวแทนของเบนเซม่าสำหรับเบนเซม่าย้ายไปเล่นให้กับทีมอัลอิติฮัดพร้อมผลงาน สิบสอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบ เกมแต่โดนสื่อและแฟนบอลของซาอุออกมาวิจารณ์ต่อเนื่องอาวุธหนักทีมเปแอสเชไม่ใช้งานนักเตะสื่อออกมาเผยว่าจะยื่นข้อเสนอยืมตัว หก เดือนบวกออปชั่นซื้อขาดนักเตะอย่างกอนซาโลมีความเป็นไปได้ตอบโจทย์ทีมปืนใหญ่สื่อฟุตบอลทรานเฟอร์รายงานล่าสุดวิเคราะห์ว่าตัวของกอนซาโลกองหน้าชาวโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสอง ปีมีโอกาสย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากนักเตะเพิ่งจะย้ายจากทีมเบนฟิก้ามาร่วมทีมเปแอสเชด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบห้า ล้านยูโรประมาณ ห้าสิบหก ล้านปอนด์แต่ตัวนักเตะไม่สามารถที่จะเอาชนะใจผู้จัดการทีมอย่างเอนริเก้ที่ในช่วงฤดูกาลนี้มักจะเลือกใช้งานมูอานี่ที่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามากกว่าเนื่องจากเล่นร่วมกับนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้ได้อย่างลงตัว โดยตัวนักเตะอย่างกอนซาโลเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดมากกว่าย้ายค่าตัวมหาศาลโดยตรงเนื่องจากทุกทีมในลีกยุโรปไม่สามารถจะทำได้ในตลาดรอบนี้ซึ่งเป็นทางเลือกและตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับปืนใหญ่ เปิดสถิติผลงานของกอนซาโลในสีเสื้อของเบนฟิก้าในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รวมทุกรายการ สี่สิบห้า เกมมีส่วนร่วม สามสิบเก้า ประตูซัดไป ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ สื่อของเรกิฟสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสรายงานล่าสุดยืนยันว่าทีมเปแอสเชพร้อมพิจารณาข้อเสนอสำหรับกอนซาโลในการย้ายทีมเดือนมกราคม สองพัน ยี่สิบสี่ หลังจากนักเตะไม่เป็นที่ประทับใจของเอนริเก้ นับถอยหลังสองสัปดาห์ก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงไม่น่าซื้อกองหน้าในตลาดรอบนี้และตัวของอีวานโทนี่คือเป้าหมายหลักแต่รอซื้อตัวในตลาดหน้าร้อนเล็งเติมตำแหน่งฟูลแบ็กเพราะงบประมาณถึงและที่ขายแน่นอนคือโมฮัมเหม็ดเอเนนี่และเซดดิกแซมมี่ม็อกเบลนักข่าวชื่อดังของสื่อเดลี่เมลรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับแผนของปืนใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายรอบสองในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้ผ่านครึ่งทางของตลาดซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยและเหลือเวลาในตลาดเพื่อจะปรับปรุงทีมอีกประมาณสองสัปดาห์ในช่วงตลาดจะปิดตัวลงคือตามเวลาในประเทศไทยคือเช้าวันที่สองกุมภาพันธ์ในเวลา หกนาฬิกาโดยสรุปสถานการณ์ล่าสุดดังนี้ สำหรับเอดูการ์ดปาและมิเกลอาเตต้าเข้าใจสถานการณ์ที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับบัญชีทางการเงินที่กำลังตึงเครียดเสี่ยงผิดกฎการเงินหากใช้งบประมาณเกินบัญชีตามการวิเคราะห์ก่อนหน้านั้นคือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ที่สามารถใช้ได้ และตำแหน่งกองหน้าคือเป้าหมายหลักของการเสริมทีมแต่พวกเขาต้องการนักเตะที่สามารถยกระดับทีมได้จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเสริมตำแหน่งกองหน้าโดยงบประมาณการเสริมทีมในตลาดรอบนี้นอกจากมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญอีวานโทนี่กองหน้าชาวอังกฤษในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมผึ้งน้อยคือเป้าหมายหลักของปืนใหญ่ตำแหน่งฟูลแบ็กคือเป้าหมายการเสริมทีมที่เป็นไปได้ที่สอดคล้องกับงบประมาณในตลาดรอบนี้และในปัจจุบันเป็นตำแหน่งที่ขาดแคลน ชื่อของโมฮัมเหม็ดเอเนนี่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีและเซดดิกในวัย สามสิบสอง ปีเป็นนักเตะที่เตรียมย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดรอบนี้ซึ่งทั้งคู่เหลือสัญญาแค่ หก เดือนกับทีมปืนใหญ่ ไม่ต้องการย้ายทีมเอมิลสมิธโรขอพิสูจน์ตัวเองยังคงดีพอช่วยกู้สถานการณ์ให้ปืนใหญ่และ หก เดือนต่อจากนี้เป็นการวัดใจในตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมปืนใหญ่ตัดสินใจขายหรือไม่ขายสื่อชื่อดังอย่าง The Atlantic มีรายงานล่าสุดยืนยันว่าเอมิลสมิธโรกองกลางตัวรุกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีมีโอกาสที่ดีในการย้ายออกจากปืนใหญ่ในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามไม่ได้สัญญาณหรือการผลักดันจากเขาในการย้ายออกจากทีมเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกทั้งเขารู้สึกว่าร่างกายพร้อมแล้วและเขานั้นดีพอสำหรับปืนใหญ่ โดยทางด้านปืนใหญ่ไม่มีแผนการหรือความตั้งใจเพื่อขายเอมิลสมิธโรให้ออกจากทีมนอกเหนือจากนักเตะต้องการผลักดันที่จะย้ายทีมแต่อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับอนาคตค้าแข้งของเอมิลสมิธโรซึ่งทางด้านปืนใหญ่อาจเปลี่ยนจุดยืนเกี่ยวกับการพิจารณาข้อเสนอสำหรับเขาในช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าผลักดันตัวเองมีโอกาสย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามและยังมีโอกาสเพิ่มค่าเหนื่อยและในปัจจุบันรับค่าเหนื่อย สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์น้อยที่สุดในทีมชุดใหญ่ วิลเลียมกาลาดออกมาแนะนำปืนใหญ่ให้ดึงแข้งเก่าช่วยงานที่แคมไร วิลเลียม กาลาดอดีตแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสออกมาแนะนำปืนใหญ่พยายามหาทางดึงตัวกรานิตชาก้ากลับมาช่วยในแผงมิดฟิลด์ เพราะทีมปืนใหญ่ต้องการนักเตะที่มีสไตล์ดุดันและเล่นแบบน่าเกลียดในบางครั้งซึ่งในสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในทัพปืนใหญ่ในชุดปัจจุบันและมีความเชื่อว่าหากทำได้จริงจะส่งผลดีต่อฟอร์มของดิแคมไรท์ วิลเลียม กาลาดอดีตกองหลังทีมปืนใหญ่ออกมาแนะนำต้นสังกัดเก่าควรดึงตัวนักเตะอย่างกรานิตชาก้ามิดฟิลด์พันดุให้กลับมาร่วมทีมปืนใหญ่เพราะนักเตะแบบนี้จะช่วยงานดิแคมไรท์ในแผงกองกลางได้เป็นอย่างดี สำหรับดิแคมไรท์เป็นหนึ่งในนักเตะที่แสดงผลงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทีมขุนค้อนมาเล่นในทีมเอมิเรตสเตเดียมโดยค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ราว สี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาทเมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนล่าสุด อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของปืนใหญ่สวนทางกับฟอร์มการเล่นของไรเพราะทีมของมิเกลอาเตต้าเอาชนะแค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุดในศึกเกมลีก ทำให้ตอนนี้พวกเขาหล่นไปอยู่อันดับ สี่ มี สี่สิบ คะแนนตามหลังทีมหงแดงที่เป็นจ่าฝูง ห้า คะแนน วิลเลียมกาลาดมีความเชื่อว่าหากทีมปืนใหญ่ตัดสินใจดึงตัวชาก้าซึ่งเพิ่งย้ายไปเล่นกับทีมห้างยาหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาให้กลับมาร่วมทัพปืนใหญ่น่าจะเป็นผลดีกับทีมและฟอร์มการเล่นของไรด้วยคุณต้องการมิดฟิลด์ที่สามารถเล่นแบบน่าเกลียดนิดหน่อย สำหรับกรานิตชาก้าเป็นนักเตะประเภทนั้นเขาพร้อมเสียบสกัดเล่นหนักแต่อยู่ในเกมและแสดงให้คู่แข่งได้เห็นว่าคุณไม่มีทางสร้างความวุ่นวายให้กับปืนใหญ่ได้ผมไม่คิดว่าพวกเขามีนักเตะแบบนั้นและในตอนนี้ดิแคมไรท์เป็นนักเตะชั้นยอดเขาทำผลงานได้ดีกับปืนใหญ่แต่คุณต้องการนักเตะที่คอยอยู่รอบตัวเขาซึ่งสามารถทำงานแบบนั้นและพวกเขาไม่มีนักเตะแบบนั้นเลย อย่างไรก็ตามมิเกลอาเตต้าเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับเป๊ปกอร์ดิโอลาที่ทีมแมนซิตี้ทุกสิ่งที่เขาทำกับปืนใหญ่เป็นสิ่งที่เป๊ปกอร์ดิโอลากำลังทำกับทีมแมนซิตี้ทีมที่อยู่ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป ที่ทีมแมนซิตี้ไม่มีนักเตะประเภทนั้นและกรานิตชาก้าสามารถเล่นได้ดีก็ได้แต่ในบางครั้งเขาก็ต้องเล่นบทโหดอดีตดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสกล่าว